ให้เล่นกันสองคนเอาไหม
ฮะ เนี่ย เขาจะมีการฟ้อนรำฟ้อนนั่น หนูก็เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่ตั้งอันนี้พี่ก่อน
เลยคนสีขาวนี่นะ
อ่า
ไปได้ไหม มา
ไปข้างหลังได้ไหม
ตายบ่พี่
ว่า
นี่ไงเข้ามาแล้วเนี่ย
นางงามท่ายนางงามก่อน เจ็ดป้านางงามไปลอยกระทงนะ
พานางงามไปเลย
เออเออไป
ถ่ายอย่างนี้เลย
มีแอนนาไหมมีแอนนาไหม
แต่ว่าพี่คิดยังไงพี่บอกอย่างนั้นตามนั้นนะพี่ พี่คิดราคาใหม่พี่อยากคิดราคาใหม่ มาเลย มาคุยเรื่องราคาใหม่ตลอด
ไปไปไป ไปต้องไปยืนตั้งคุณอันนี้มันไฟสะท้อน
แรงนะ
ดีตัวแม่เราร้องผมไว้ให้ มันร้องร้องผมไว้ให้ผมบ่แล้ว บ่ได้เฮ็ดได้ตก
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs>
นะ เออ
กระเจ้า อย่างเงี้ย
อืม อืมเดี๋ยวไปข้างใน
ถ่ายลิงลิงยักษ์ลิง
เออเขาจะมาทำพิธีแล้วกันเนี่ยกระทงเขาจะมาลอยกระทง
ยางมาแล้ว
แล้วก็จะทำพิธีตรงโน้น อนุมานดิ้ง
ถ้าจะวางที่วางในที่ที่แบบว่ามันไม่ใช่พื้นอ่ะ แต่มันแต่วางไว้ข้างบนน่าจะ
ก็สิมีพิธี บวงสรวงอิหยังบ่ล่ะไปไปทางพุ่น
จังพุ่นก่อนเนาะไปถ่ายพุ่นก่อน
อ้อมไปพุ่น
ถ่ายสวยๆอยู่เด้
ไปเนี่ยหนู ออกไปพี่
ทางไหนคะ
เนี่ยมันจะมีทางเข้าอยู่
พี่
นี่ครับพวกนักแสดงเดี๋ยวเขาจะแสดง ฮะ
แสดง
เออตรงหน้าเวทีน่ะ เข้ากับเข้าไปเบิ้งมองหันน่ะมองเขามีเก้าอี้ให้นั่งไว้ขาวๆเนี่ย
ป่ะเขาไปถ่ายอันนี้กัน
กลางนี่
บ่ไปถ่ายทางพุ่นก่อนเป็นหยัง
เนี่ยตรงนี้ตรงเข้ากลาง ไปเลย
ถ่าย โอ้ดีตั้งกล้องไว้
ขยับไปฮะหัวขยับไป เออ
โคตรแรง
มันเป็นวิดีโอเด้
สาม สองหนึ่ง ไม่เฟิร์นขยับออกมาหน่อย
ไป
ทิ้ง ทิ้ง ไป ไปแล้วสิบห้าโปรแม็ก กี่กี่กี่กไว้กี่กี่ไว้ ไม่เอาสองพันล้าน
มันไม่ได้เป็นน่าจะไม่ได้เป็นที่กู
ถ่ายบ่พี่
พี่นะเบิ่งเบิ่งวิดีโอพี่ดู
เอ็มเอ็มเอ็ม โอเค
แล้วไผ่จะแล้วไผ่จะขยับตะเกียอะไรไม่ได้ถ่าย
ไปนั่งอย่าง เข้าไปยังไงก่อนนะเข้า ไปถ่ายเลย
ขึ้น ขึ้น มันจะมีทางเข้าทางโน้น
ให้คนเขาเดินเลื่อนไป
มันเข้าเทิงนี่บ่ได้ดิ
คือในเฟรมไม่มีใครเข้ามาแล้วไม่กด ได้ไหม ไม่ได้ยังยัง เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้แล้วรอแป๊บ
เดินลงไปเดินลงไป มันหนูมายืนอยู่ตรงเนี้ย ตรงมุมเนี้ย
ย่าอย่าเพิ่งไปรอแม่ก่อน
ยืนยืนอย่านั่งมันมองไม่เห็น
เอาเราตรงนี้ก่อนโอเค เอาเราตรงนี้แหละเอา ไม่ตรงนี้ก่อนนะ จะเพิ่งลงไป
หันไปทางนั้น
อย่าเพิ่งรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ล่ะ
ไปถ่ายอยู่ตรงข้างใน เข้ามา ไปนั่งอยู่ตรงกลาง
หนูที่อยู่หม้องไหน หนูควรจะไปอยู่ตรงโน้นมากกว่า
ฮะ
ท้ายมันสิเห็นเครื่องบน ไปยืนอยู่พุ่นน่ะ
ทางไหน
ไปยืนอยู่บังหันเนี่ย เอาของไว้นี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องก่อน กล้องหนูแม่
โยชน์เหล่าสรรพสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคล นำหน้าริ้วขบวนด้วยการฟ้อนคน เปรียบเสมือนชัยชนะและความรุ่งเรืองของศาสนาในทั้งสอง และการฟ้อนหางนกยูงอันอ่อนช้อยเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้จงพ้นไป โดยทุกองค์ประกอบการฟ้อนต่างแต่งเครื่องแต่งกาย
พี่ติให้หนูอยู่ตรงนี้
สถาปัตยกรรม
เออ
และจิตรกรรม
ขอไปรวดเดี๋ยวพี่ตัดกล่องเอง
ถูกออกแบบ
นั่งก็ได้
ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว
หมดกัดซะเนาะ
ทั้งเครื่องแต่งกาย ผสานความอ่อนช้อยของการและการฟ้อนตัวอย่างพลิ้วไหวราวกับนาง ด้วยการใช้หินสีสดจากเทอร์ควอยซ์และสักการะตามแบบศิลปะไทย ดังสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม ได้นำรูปทรงบุษบกลอยปราง มาประยุกต์ร่วมกับโครงสร้างผนัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และสถูปทรงระฆังคว่ำของ
แม่อยู่ไหน
ลุกบ่ขึ้น
แม่แม่อยู่ไหน
นั่งเราลุกบ่ขึ้นนี่
จากตำนานอุรังคนิทานพญาคาปากคำผู้มีศักดิ์มาแรงกล้า
กล้องพี่
ทูลขอรอยพระพุทธบาทจาก
หนึ่งสอง
พร้อมด้วยองค์พญาศรีสัตนคราชและพระนางนานีรัตนศรีสัตน
สาม อ่า
ผู้ทรงองค์อารักษ์แห่งอาณา
โอเค
และพิทักษ์รักษารอยพระพุทธบาท
เดี๋ยวบัดนี้มา
สู่แนวคิด
อ่ะพี่เป็นคนถือ
อันนำมาซึ่งการแสดงชุด
แปลง พี่เป็นคนจับ
อัมพุทธานาคาศรัทธาพระพุทธบาท เล่าถึงเรื่องราวการเสกฉลองสมโภช และเรื่องราวพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้อัญเชิญน้ำบริสุทธิ์จากภูเขาหิมาลัย
ไม่
ซึ่งเป็นต้นกำเนิด
พี่มา
ไม่เป็นไรมันมี <coughs> วิดีโออยู่แล้ว
มาชำระล้าง และหุ้มสวมรอยพระพุทธบาท
อ่า จับไป
พร้อมด้วยเครื่องสักการะนานา
มันเห็นเรื่อง
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่
หันไป
โอ้